ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมา เอ่ออ้าวเย้
ว่าแม่นผู้ใดแม่
สวัสดีครับพี่เคยถ่าย YouTube ครับ ถ่าย YouTube นั่นเห็นปะเดี๋ยว ผมเห็นผมที่ไปข้างหน้าวันพอดีเห็นเพิ่นจับปลากันเลย
จับปลาเลยอยาก
จ้าเลยอยากถ่ายไว้ครับ
เป็นได้ความบ่ทางนั้น
เรียบร้อยบ่ต้องห่วง <laughs> ท่วมครับท่วมสนิทครับ ขออยากถ่ายยูทูบหน่อยนะครับ อ่าเห็นการจับปลาครับโอเค โอ้ยพอดีใส่ละปลาอย่าพอปลาให้ไทยแน่นี่ ครับนี่จับปลาไปแล้วนะครับ นี่ปลากระช่างบ้านกอกนะครับ ตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามโอ้มีแต่พระเอกรูปหล่อตัวนี่แม่มือนี่แม่ นี่แต่รุ่นเก่าเลย ขึ้นมาอีกว่าครับนี่ ถ่ายยูทูบครับเบิ้งอยากเบิ้งป่าครับ
ปลาก็อยู่
ครับ อ๋อครับอีกรอบไหมครับโดนปะนี่โดนปะ โดนเตือบปะครับ เป็นไงครับแม่ค้าขายดีปะรับดีปะ <laughs> กิโลเท่าไหร่ครับ <laughs> ปลากิโลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ปลาปลานิ่น หกสิบเนาะ นี่ปลาจะไปส่งใส่นี่ ทั่วไปใช่ไหม ทั่วไปนะครับ มีเยอะไหมครับมีเยอะไหมที่บอกให้พี่น้องทั้งยูทูบมา ครับมีเยอะไหมครับ เป็นปลาซีพีเลยเนาะ ปลาซีพี เอาให้ข้อมูลจังหน่อยนะปลา เป็นปลาซีพีจิ
ปลาซีพี
ครับเขาเป็นเป็นลูกแพะแม่นบ่
เป็นเป็นผู้จับจับไว้
ผู้จับสายแต่ว่าปกติแล้วจะเป็นลูกแพะหรือว่า เป็นคือหมูนี่แม่มันคือยังไง ที่เขาไปลูกเลี้ยงลูกแพะบ่ครับนี่คือไง จิ
มาจับไว้
ว่าแม่นมันซื้อเป็นเหตุจังไดสนอกกระสัง
อันนี้กระสัง ใส่กระสัง ใส่ถังเหลี่ยมนี่ละ
ใส่ถังเหลี่ยมเนาะถังเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ตี
แค่
ครับ
หลุมเป็นหลุม
ครับ ใส่ตาไคร้
ตะไคร้
ครับ
ตะไคร้เนี่ย ใส่ถังร้อย
ครับผม
ถังร้อย
เฮาต้นทุนแพงปานใดหึครับ แพงบ่
หลุม แต่ละนี่ครับ แค่นึงก็
กว้างสองเมตรยาวสองเมตรบ่ลึกสองเมตรบ่
ลึกสองเมตร ความลึก ผ่า
ครับ
ผ่าลึกสองเมตร
พื้นที่ประมาณ
สามคูณสาม
สามคูณสาม
แต่ละหลุม
แต่ละหลุม โอ้เฮาเฮาจุปลาได้หลายปานใด
แล้วหก หกร้อยห้าร้อยหกร้อย
ห้าร้อยหกร้อยตัวครับ โอ้เดี๋ยว ดูวิธีการจับปลานะครับ ที่บ้านกอก บ้านกอกหมู่ที่สอง ตำบลหนองบัวโกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับโอ้ยโอกาสดีเลยครับพอเผิ่งมือนี่ นี่ ปลานะครับสวัสดีครับว้า
ผู้ใดมาหาไทยอย่าง
โอ้ก็มาไทยเอานี่ล่ะไทยเฮาไทยเจ้าขวางนี่ล่ะ ดังนั้นคนสิหูจักสิว่าปลาที่เอาไปย่างอยู่เนี่ยมันมาจังได
แม่นบ่ดอก
ปลาหมานตัวนี้แม่ฮะ
โอ้หลุมนี่ใหญ่กัน เออใหญ่ไปไหนอีดิ
ปลาที่ตัวองซององซอง
ใหญ่ไปไหน เออแต่ยังดีโอเคเด้
ว่ามันสองตัวรอดติครับนี่คือพอแต่
ถ้าหลุมมึงหัน ตัวตัวประมาณใส่โล่อะครับใส่เก้าขีด
อ่า ไข่เก้าขีดเนาะสี่สิบ
แม่นแม่นบ่นก
งานไปไหน
แต่แกส่งไปทางไหนครับปลาไปทางไหน
ไปแถวขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะครับนี่ปลาก้อนเสียวขึ้นทั้งถาดนะครับวิธีการก็จะมาแบบนี้นะครับ เลี้ยงอยู่บ้านกอกนะครับหมู่ที่สอง ตำบลหนองบัวนะครับอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับ เป็นอาชีพ เป็นอาชีพหลักเลยทีเดียวนะครับ อยู่บนพิกัดทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามเก้าหนึ่งนะครับนี่จุดบ้านกอกนะครับ อาเบิงพ่อเพิ่นจับปลากระสั่งพอดี
สามตาเดี๋ยวมาเสียงไว้ให้งาม
นั่นมามาเอาปลาลงแล้วมาสีสัมผัสกับช่อง YouTube เนี่ยนี่ที่ฝากขายทั้งทั่วโลกครับฝรั่งเขาสั่งซื้อ โอ้
พี่กายยังไม่ได้จับน้ำเสียมา
ปลานี่ใสดีเนาะปลาบ้านเฮาบ่ค่อยดิ้นเว้ย
ไม่
เออ
แต่ว่ามันแซ่บ
เออพ่อมันแซ่บ <laughs> เอาครับ เออผมมาหลายรอบแล้วนะครับผมมาอยากมาไทย เนาะ ครับปลามีแต่ตัวงามๆปลาไหม นะครับ ปลาน้ำไหลปลาแม่น้ำซี่ครับนี่ขั้นที่หลายขั้นแล้วนะครับนี่ เข้ามาคันที่คันต่อคัน อันนี้ตลาดปลากระที่น้ำไปทางขอนแก่นนะครับ พูดนะ ได้มัดไป มาสัมผัสช่อง YouTube เจ้าบาทมึงด้วยมา ไอ้ข้อมูลเนี่ยจะมีจากหลายบันไดปลามือนี่ นี่ ตลาดปลานะครับบ้าน บ้านกอก หมู่ที่สองตำบลหนองบัวโกสุมพิสัยมหาสารคามครับ โอ้ยปลามีแต่ตัวงามๆตัวใหญ่ๆสองตัวโล ขายถูกๆหกสิบบาทใช่ไหม ครับโลละหกสิบบาทนะครับเด็กสาบบายังสั่นนะครับ นี่ เอาได้ยักหลายมันได้ยักแสนมากกว่าให้ทาง YouTube เจ้าบาทแน่พอก็พอเผิงแน่สวัสดีครับ <laughs> จักกันครับจักกันสั่ง หกสิบตัวสักมือนี่จับจักกันสั่งครับมือนี่ มือนี่จักกันสั่ง สามสี่เนาะ เอามันมันกระสั่งละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มไปถ้าถามเขายอดเท่าไหร่ก็มันขั้นสุดท้ายแล้ว
ครับ กระสั่งกระสั่งละตันได้บ่
ขั้นพุ่นแม่นบ่
หกเจ็ดร้อยกิโลนะครับป้าที่ตัวว่ามันธรรมดาเท่านั้นโอ้หกสิบเขาไปคูณมันก็เป็นเป็นหลายตังครับ นี่คือตลาดนะครับ อายุบ้านกอกครับนี่บ้านกอกครับรถขั้นต่อขั้น ไปส่งตลาดทั่วไปข้างขอนแก่นนะครับนี่เด้อพี่น้องแหล่งผลิตที่บ้านกอกครับ นี่ คือ ปลากระชังหันหน้ามาทางนี้หน่อยนี่ครับ มาพี่แน่ที่ใจรูปให้ นั่นญาติกล้องไว้อีกแล้ว <laughs> นี่ออกได้แล้ว